เป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่ป้องกันแชมป์เอาไว้นั้นยากกว่าวลีฮิตติดปากที่ใครๆได้ยินก็รู้สึกเฉยๆกับมันแต่สำหรับชายคนนี้มันคือความกดดันที่เขาต้องแบกรับและหาวิธีป้องกันมันให้ได้จนท้ายที่สุดรายการฟุตบอลเดินสายหนึ่งเดียวในประเทศไทยในตอนนี้ที่จะพาคนไปไกลถึงประเทศอังกฤษกับประสบการณ์ที่จะหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วยอดทีมเดินสายทั่วประเทศกว่าหกร้อยยี่สิบทีมและพวกเขาคือหนึ่งเดียวที่ทำมันสำเร็จและนี่คือมหากาพย์การคว้าแชมป์ของพวกเขาเหล่านี้ในรายการ Carabao 7-a-Side Cup สองพันยี่สิบสี่ หลังจากการคว้าแชมป์ในรายการ Carabao 7-a-Side Cup สองพันยี่สิบสาม ในชื่อทีมซ้อนหนึ่งพวกเขาประกาศศักดาในการเป็นยอดทีมเดินสายหญ้าเทียมและบินไกลไปรับชมฟุตบอลถึงประเทศอังกฤษสร้างโมเมนต์สุดประทับใจในชีวิตมันอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของนักเตะหลายๆคนกับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่คาราบาวมอบให้แต่ต้องแลกด้วยความทุ่มเทและความสามารถในคำว่าฟุตบอลปีนี้การแข่งขันสุดยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งพร้อมความท้าทายที่มากกว่าเดิมกับการคัดเลือกถึงสองครั้งก่อนที่จะก้าวเท้ามาสู่ในรอบ final ครั้งนี้มันไม่ง่ายต่อการคัดเลือกและทำบิ๊กทีมตกม้าตายในรอบภาคมาแล้วหลายต่อหลายทีมจนในที่สุดในรอบ final รายการได้ สิบหก ทีมที่ดีที่สุดและพวกเขามาในนามแชมป์เก่าครั้งนี้พวกเขารวมตัวกันในนามของชื่อทีม P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตากับชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะหามาได้เป็นแชมป์เก่าก็ว่ากดดันแล้วแต่ครั้งนี้พวกเขายังถูกวางให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์อีกต่างหากรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องมาพบกับบิ๊กทีมจากเชียงใหม่อย่างทีมแบดบอยอิลิทแมตช์แรกที่ว่ายากเสมอและกว่าจะเจาะเข้าเล่นซะเหงาไปครึ่งหนึ่งพวกเขาได้สองประตูจากอองลีผู้ให้พ่ายหักช่วยให้ทีมเก็บชัยเฉือนแบบหืดจับก่อนที่ในรอบแปดทีมสุดท้ายพวกเขาจะมาดวลกับบิ๊กทีมจากสงขลาอย่างเดอะฟอร์เวิร์ดยูไนเต็ดเกมทำท่าที่จะจบลงด้วยการดวลจุดโทษก่อนที่พวกเขาจะมาได้ฮีโร่อย่างคิวรานนท์ซัดเข้าไปจากการแอสซิสต์แบบใจกว้างของโก้สันเสริญพาทีมเดินทางมาสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จที่ต้องไปพบกับแชมป์เงินล้านหนึ่งสมัยอย่างทีมสุรารักษ์ยอดทีมเดินสายจากจังหวัดอุบลราชธานีด้วยความร้อนแรงของพวกเขาที่ทีมสุรารักษ์ไม่อาจจะต้านไหวพวกเขาปาดหน้าสุรารักษ์เข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จและพวกเขาต้องการแค่เพียงชัยชนะอีกแค่หนึ่งนัดซึ่งมันจะปลดล็อกทุกอย่างในการแข่งขันครั้งนี้และคู่แข่งที่พวกเขาต้องมาดวลในรอบชิงชนะเลิศนั่นก็คือทีมเท่าเสเพลยอดทีมเดินสายจากหัวหินและนี่คือคู่ต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกเขานัดชิงชนะเลิศรายการ Carabao 7-a-Side Cup สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตาพบกับเท่าเสเพลเกมเริ่มต้นด้วยการชิงไหวชิงพริบผลัดกันรุกผลัดกันรับชนิดแบบแฟนบอลรอบสนามนั่งไม่ติดเก้าอี้นัดชิงที่มีแฟนฟุตบอลรับชมผ่านการถ่ายทอดสดถึง สองหมื่น คนดูและรอบสนามอีกกว่า หนึ่งพัน ชีวิตเกมที่โคตรตึงโคตรกดดันและจะมีแค่เพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เดินทางไปยังประเทศอังกฤษการแข่งขันจบครึ่งแรกด้วยผลเสมอไปอย่างสุดมันและครึ่งหลังมันคือ สิบห้า นาทีสุดท้ายที่จะตัดสินแชมป์ว่าทีมใดจะคว้าไปครองวินาทีท้ายเกมที่ P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตาได้ประตูขึ้นนำรอบสนามซุปเปอร์สตาร์อารีนาถูกปกคลุมไปด้วยเสียงเฮที่ดังกึกก้อง และมันเหลืออีกแค่เพียงหนึ่งนาที ทุกอย่างมันจะสำเร็จตามที่พวกเขาใฝ่ฝัน และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เท่าเสเพลกลับได้เฮบ้าง จากจังหวะที่ติ๊กเพทายซัดไปแฉลบบล็อกก่อนที่บอลจะเปลี่ยนทางเข้าประตู ส่งเท่าเสเพลกลับสู่เกมทำให้ สามสิบ นาทีของคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้ยังคงต้องไปดวลเดือดกันถึงจุดโทษ การดวลจุดโทษที่โคตรเดือด ทุกการส่งลูกฟุตบอลออกจากเท้า มีมูลค่าเท่ากับตั๋วเครื่องบิน วินาทีที่คนที่สามของเท่าเสเพลยิงไปติดเซฟของตูนกิติสุรเจ สนามดังลั่นไปด้วยเสียงเชียร์จากแฟนบอลแชมป์เก่า และเท่ากับว่าถ้าคนสุดท้ายของพวกเขายิงเข้า พวกเขาจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จทันที วินาทีที่โก้สรรเสริญก้าวเท้าออกมาจากกลางสนาม ทุกคนต้องการเพียงให้ชายคนนี้ส่งบอลเข้าก้นตะข่าย และหลังเสียงสัญญาณนกหวีดของผู้ตัดสิน โก้สรรเสริญซัดเข้าไป นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ของรายการ มันคือแชมป์คาราบาวครั้งแรกของนักเตะหลายๆคน แต่ในภาพรวมนี่คือการป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จเป็นสมัยที่สองภาพชายเสื้อแดงถูกโยนขึ้นฟ้า ที่บ่งบอกว่าเขาสามารถพาทีมป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จ มันคือที่สุดของการแข่งขันในต้นปี สองพันยี่สิบห้า และกับการที่เป็นแชมป์ไว้ยากแล้ว แต่การป้องกันแชมป์เอาไว้นั้นยากกว่า แต่เหล่านักเตะและทีมบ้าๆทีมนี้ พวกเขาทำมันได้ P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตา พวกเขาคือแชมเปี้ยนจากรายการ Carabao 7-a-Side Cup